เตือนภัยจากทางกรมวิชาการเกษตรนะคะ เตือนโรค ตายพราย นะคะ หรือว่าถ้าบางที่ก็จะเรียกว่าเป็นโรคเหี่ยวนะคะ ซึ่งก็ระบาดในกล้วยนั่นเองค่ะทำไมถึงเรียกว่าโรคเหี่ยว เพราะว่าใบกล้วยมันจะเหี่ยว <laughs> นะคะ ปกติใบกล้วยเราเห็นมันก็จะแบบ ตึงๆแข็งๆใช่ไหมใบตองอ่ะคุณผู้ฟังเวลาที่มันอยู่บนต้นมันอ่ะ มันก็จะแบบ เรียบๆตึงๆเนาะมันก็จะมีรอนของมันแล้วก็จะแบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะก้านกล้วยเหรอแล้วก็ ขึงอยู่อ่ะแล้วใบตัวใบเขาก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ใบกล้วยมันมีอาการเหี่ยว มันดูแบบฟีบลงหรือว่าหักพับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้พับแค่ใบข้างนอกใบเดียวมันก็ค่อยๆพับตั้งแต่ข้างนอกไปถึงข้างในแล้วก็ใบก็เหี่ยวสีก็ไม่ค่อยเขียวละมันก็อาจจะออกเหลืองๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะสุดท้ายเนี่ยกล้วยก็ ถึงแก่ชีวิตนะคุณผู้ฟังก็ตายไปในที่สุดนะคะ ก็ อันเนี้ยเขาเรียกว่าโรคเหี่ยวหรือว่าโรคตายพรายนะคะอารมณ์ประมาณว่า มีวิญญาณสิงอยู่ในกล้วยอะไรประมาณนั้นน่ะชื่อโรคนะคะแล้วก็เลยแบบเป็นเหมือนผีพรายอะไรเงี้ยแอบอยู่ในกล้วยแล้วก็เลยทำให้กล้วยตายอะไรประมาณนี้แหละชื่อโรคมันมานะคะ ก็ทางกรมวิชาการเกษตรนะคะโดยทางสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชค่ะเตือนเกษตรกรที่ปลูกกล้วยนะคะเฝ้าระวังโรคปานามาหรือว่าโรคเหี่ยวหรือว่าโรคตายพรายแล้วแต่ใครจะเรียกนะว่าโรคอะไร ชื่อแบบดูทางการหน่อยก็น่าจะเป็นโรคปานามานะคะน่าจะมาจาก ประเทศปานามาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าสาเหตุของโรคจริงๆเกิดจากเชื้อราค่ะเกิดจากเชื้อราตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าฟูซาเรียมออกซิสโปรัมอย่าไปจำชื่อมันเลยเอาให้รู้ว่ามันมาจากเชื้อราเนี่ยนะคะแล้วก็พบได้ทุกระยะการเจริญเติบโตของกล้วยค่ะ เราจะสามารถสังเกตต้นกล้วยได้ว่าถ้ามันมีอาการเหี่ยวเหลืองของใบของกล้วยนะคะใบแก่ข้างนอกนะคะ เริ่มเหี่ยวก่อนแล้วก็ขอบใบจะเหลืองก่อนนะคะเหลืองก่อนแล้วก็ค่อยๆลุกลามเข้าไปบริเวณกลางใบนะคะตัวก้านใบหักพับตรงรอยต่อกับลำต้นเทียมนะคะแล้วก็จะทยอยหักพับตั้งแต่ใบที่อยู่รอบนอกเข้าไปสู่ใบข้างใน ในระยะแรกเนี่ยยอดมันอาจจะยังตั้งเขียวอยู่นะตั้งตรงอยู่แต่ว่า ถ้ามันหนักมากๆแล้วสุดท้ายมันจะลามเข้าไปถึงตัวยอดนะคะก็เลยทำให้ยอดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็ใบทั้งหมดเหี่ยวแห้งนะคะเมื่อตัดลำต้นเทียมตามขวางหรือว่าตามยาวก็จะพบว่ามีเนื้อเยื่อภายในลำต้นเทียมเน่าเป็นสีน้ำตาลตามทางยาวของลำต้นเทียมนะคะเนื้อเยื่อในเง่าก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลต้นกล้วยจะชะงักการเจริญเติบโตและสุดท้ายก็ถึงแก่ชีวิตหรือว่าตายนั่นเองนะคะการป้องกันกำจัดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการปลูกกล้วยในพื้นที่ใหม่ นะคะ อย่าไปเลือกแปลงที่มันมีประวัตินะคะ ถ้ามันมีประวัติว่าแปลงนี้เคยพบโรคตายพรายโรคเหี่ยวโรคปานามาอะไรเงี้ย ก็ไปปลูกอย่างอื่นนะคะ อย่ามาปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็เวลาเลือกหน่อก็ควรจะเลือกจากแหล่งที่ไม่เคยมีการระบาดของโรค ไม่ใช่ว่าเฮ้ยที่นี้ตรงเนี้ยไม่เคยปลูกจริง ไม่เคยมีโรคนี้เลย ไม่เคย เมื่อก่อนเป็นสวนมะม่วง ไม่เคยปลูกเลยกล้วยเก้ยอะไรนะคะ แต่ปรากฏว่าไปเอาหน่อมาจากพื้นที่ที่มันเคยเป็นโรคอ่ะ อันนี้ก็ มันก็เท่ากับช่วยให้โรคเขาแพร่ระบาดได้พื้นที่ได้ดีขึ้นอ่ะเท่านั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้หน่อพันธุ์ที่ไม่ได้มาจากกอที่เป็นโรค แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการติดเชื้อนะคะ กรณีที่ เอาหน่อพันธุ์มาแล้วก็ไม่มั่นใจ เอ๊ะ มันจะใช่กอที่มันเคยมีโรคไหม หรือว่าแบบเอ๊ะพื้นที่ที่เอามามันไม่มีการระบาดของโรคจริงหรือเปล่านะคะ ให้ชุบหน่อพันธุ์กล้วยด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช อีโตรไดอะโซผสมกับควินโตซีนนะคะ ในอัตราส่วน 30 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ก็คืออี ไตรไดอะโซลเนี่ย 6% นะคะ กับควินโตซีน 24% EC นะคะ อัตราส่วน 30 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นคาร์เบนดาซิม 50% SC อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นทีโบโคนาโซล พวกเนี้ยคือไอ้พวกนาโซ โอโออย่างเงี้ยนะคุณผู้ฟังลงมาตอนท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาฆ่าเชื้อรานะคะ ก็จะใช้ทีบูโคนาโซล 43% SC ก็ได้นะคะ อันเนี้ยชุบ หน่อพันธุ์กล้วยก่อน นะคะ แล้วก็ปรับสภาพดินมาให้เป็นกรดจัดโดยการที่ใส่ปูนขาวเข้าไปปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินนิดนึง นะคะ ใส่ปูนขาวใส่โดโลไมต์อะไรพวกนี้ลงไปได้นะคะ ผสมเข้าไป แล้วก็แปลงปลูกเองก็ควรจะมีการระบายน้ำที่ดี คือเข้าใจว่ากล้วยต้องการน้ำ คือกล้วยมันเป็นพืชอวบน้ำอ่ะ มันก็จะใช้น้ำเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้ามันแฉะอยู่ตลอดเวลาเชื้อราก็มานะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงปลูกก็ควรจะมีการระบายน้ำที่ดีนะคะ ระมัดระวังการให้น้ำไม่ให้ไหลจากต้นที่มันเป็นโรคไปสู่ต้นปกตินึกออกไหม <laughs> นะคะ แล้วก็ควรจะต้องตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเจอว่ามีกล้วยต้นไหนแสดงอาการของโรคขุดออกไปเลยค่ะ อย่าตัดนะ เพราะว่าตอก็ยังอยู่นะจ๊ะ ขุดออกไปนะคะ จากแปลงปลูกแล้วไปทำลายข้างนอกนะคะ ตรงหลุมที่ขุดออกไปก็ให้โรยด้วยปูนขาวนะคะ 1-2 กิโลกรัมต่อหลุม ไม่ใช่บอกว่าโรยด้วยปูนขาว โอเคโรยปูนขาว1กำมืออย่างนี้ไม่ได้นะ คือ มันต้องโรยจนขาวเลยคุณผู้ฟังกิโลถึง2กิโลประมาณนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรที่ใช้เนี่ยจริงๆแล้วจะโรคระบาดมีหรือไม่มี ก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปแปลงอื่นเราก็ควรจะทำความสะอาดอุปกรณ์การเกษตรทุกครั้งนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยพาหะนำโรคที่สำคัญที่ดีที่สุดคืออุปกรณ์การเกษตรของเรานี่แหละ นะคะ ก่อนใช้หลังใช้ทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าใช้กับต้นที่เป็นโรคแล้วก็ควรจะเอาไปทำความสะอาดก่อนที่จะมาใช้ใหม่ หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนแปลงทีนึงเราก็ค่อยทำความสะอาดทีนึงโอเคได้ในกรณีแปลงปกติ แต่ถ้าเราไปตัดต้นไหนที่เป็นโรคมาแล้วทันทีนั้นเองเราก็ต้องทำความสะอาดมันเลย เหมือน เราไปหยิบจับอะไรแล้วเราก็ต้องล้างมือเลยอ่ะคุณผู้ฟังเวลาเราป้องกันโควิดอ่ะนึกออกใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูแลเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรนิดนึงนะคะ ให้มันมีความสะอาด ก็จะได้ป้องกันโรคได้นะคะ ส่วนพืชที่มีแบบพันธุ์ที่อ่อนแอ มีความชื้นในดินสูงอะไรแบบนี้ก็เป็นปัจจัยที่เหมาะสมนะคะ ที่ทำให้มันเกิดโรคตายพรายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ หลักๆก็คือเรื่องของการระบายน้ำในดิน เรื่องของพันธุ์พืชที่ได้รับการรับรองแข็งแรง แล้วก็มาจากแหล่งที่มั่นใจว่าสะอาดไม่มีโรคนะคะ แล้วก็อาจจะจุ่มชุบสาร ป้องกันที่หน่อกล้วยสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลใจแล้วก็ไม่เกิดโรคระบาดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าการแพร่กระจายที่ดีที่สุดของเขาก็คือเรื่องของวัสดุขยายพันธุ์หรือว่าหน่อกล้วยที่เอาไปปลูกนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอแบบ ต้นที่เป็นโรคก็อย่าลืมขุดออกไปกำจัดนอกแปลงปลูกนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาที่แบบเราขุดออกไปแล้วก็อย่าลืมโรยปูนขาวอะไรด้วย นะคะ ให้มันครบถ้วนนะ แล้วก็แหมไหลแล้วก็แล้วนะ <laughs> คุณผู้ฟังบอกว่าเอ้ยนี่มันไหลแล้วก็แล้วนะทำไมมันเยอะกระบวนการเหลือเกินนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าอันไหนที่เราปลูกแล้วเจอโรคเราก็ต้องขุดออกไปทำลายนอกแปลงปลูกนะคะ ที่สำคัญก็คือดูแลในพื้นที่ให้ดีดูแลเรื่องของวัชพืชนะคะ ที่อยู่ในแปลงกล้วยอ่ะ ในไร่กล้วยในอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะช่วยทำให้เกิดความชื้นสะสมในดินเยอะ โดยเฉพาะบริเวณโคนต้นหรือบริเวณอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นก็แปลงปลูกอะไรก็ถางวัชพืชอะไรให้มันเตียนๆนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ต้องแบบว่าเหี้ยนขนาดแบบโอ้โหเป็นแบบพื้นปูนเลยนะ ขนาดนั้นก็เกินไปนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูไม่ให้แบบวัชพืชขึ้นสูงมากนะคะ เพื่อที่จะ ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อ ไม่เป็นแหล่งสะสมโรคอะไรแบบนี้ให้กับต้นกล้วยนะคะอ่ะใครคิดว่ากล้วยปลูกง่ายจริงๆกล้วยเองเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีถ้าเราจะปลูกขายนะมันก็ต้องดูแลให้ดีเพื่อที่จะได้มีกล้วยที่มี คุณภาพนะ กล้วยที่มีคุณภาพนะได้ลูกใหญ่ผลโตราคามันก็จะดีตามไปด้วยนะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างอยู่ที่การลงทุนของเรานะคะถ้าเราลงทุนไม่ใช่ลงทุนเงินอย่างเดียวนะลงทุนความเอาใจใส่ลงทุนเวลาในการใส่ใจของเขาลงทุนการ ดูแลรักษากำจัดวัชพืชกำจัดโรคระบาดอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีตามมาด้วยแล้วก็แน่นอนว่ารายได้ที่จะเกิดจากผลผลิตเหล่านั้นมันก็จะดี ตามไปด้วยนะคะ